สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับ ผมเช่นเคยนะครับ ผมกับ ทำไร่ไม่รู้จนกับเด็กบ้านนอกนะครับ วันนี้มาคุยกันเรื่อง ปุ๋ยอายุ สี่สิบ วันนะครับ ผมฉีดสูตรไหนนะครับ อันนี้จะเป็น สามสิบ ยี่สิบ สิบ นะครับ เราไม่เน้นยี่ห้อนะครับ ก็จะมีไนโตรเจน สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ฟอสฟอรัส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็โพแทสเซียม สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไนโตรเจนให้อะไรนะครับผม ไนโตรเจนจะให้เรื่อง พวกลำต้นแล้วก็ใบมันนะครับ ทำให้มันเขียวมันสดแล้วมันโตนะครับ พูดง่ายๆคือยืดใบยืดต้นนั่นนะครับ ฟอสฟอรัสให้อะไรนะครับ ฟอสฟอรัสก็จะเป็นพวก เกี่ยวกับ ให้มันติดเม็ดติดผลออกเยอะประมาณนั้นนะครับ ผมก็เลยไม่เน้นเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเราปลูกข้าวโพดเนาะ เราไม่ได้ต้องการต้นหนึ่งยี่สิบสามสิบฝักนะครับ เราต้องการต้นละฝักสองฝักเท่านั้นนะครับ ตัวนี้ก็ จะฉีดเสริมลงไปนะครับ แล้วก็โพแทสเซียมนะครับโพแทสเซียมนี่คือให้เรื่องแป้งนะครับผม สามอย่างนี้ทำงานหน้าที่ ทำงานประสานกันนะครับ สามอย่างนี้ ไนโตรเจนนี่ก็จะนำปุ๋ยนะครับนำสองอย่างเนี่ยขึ้นไปนะครับ จะดูดไปพร้อมกันนะครับ ไปสะสมไว้ทางใบนะครับ ก่อนที่ว่า มันจะออกฝักนะครับ มันก็จะสะสมแม่ปุ๋ยไว้ก่อนนะครับ ถ้าเกิดเราให้ช้ากว่านี้ มันก็ไม่เป็นผลนะครับ ไม่ใช่ว่าฝักออกแล้วคุณมา ให้พวก ฟอสฟอรัสเนี่ย โพแทสเซียมเนี่ยมาให้โพแทสเซียม ตอนที่มันออกฝักแล้วมันนำไปใช้ไม่ได้แล้วนะครับ เกิดมันออกฝักไปแล้วเนี่ยคุณจะมาบำรุงให้ฝักมันโตมันคือต้นมันจะสะสมอาหารตั้งแต่หนึ่ง ตั้งแต่สิบห้าวันยี่สิบวันขึ้นไปนะครับ จนถึง หนึ่งเดือนเดือนครึ่งอย่างเงี้ยครับมันก็จะสะสมไปทางใบนะครับ พอเวลามันออกฝักปั๊บมันก็จะดูดมาใช้นะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นชุดที่ผมฉีด อันนี้ป้องกันการขาดธาตุอาหารนะครับ จะเป็นซิงค์นะครับ ผมจะให้พวกธาตุสังกะสีครับ ผมก็จะละลายน้ำฉีดเข้าไปด้วยนะครับหนึ่งซองต่อ สองร้อยลิตรนะครับ เจ็ดไร่จะใช้อยู่ประมาณสี่ร้อยลิตรนะครับ ถ้าเป็นคนฉีด ถ้าเป็นโดรนฉีดก็หนึ่งซองจะใช้อยู่ยี่สิบลิตรนะครับ เขาจะคำนวณน้ำให้เราเนาะ แล้วก็อันนี้จะเป็น อีมาเมกตินนะครับ อีมาเมกตินผสมกับ ลูเฟนูรอนนะครับผมไอ้ลูเฟนูรอนนี่เป็นสารคุมไข่นะครับ ไม่ใช่คุมไข่คือทำให้ไข่ ไข่หนอนนะครับ มันฝ่อพวกผีเสื้อกลางคืนนะครับ มันจะมาไข่ไว้ตอนกลางคืน ถ้าเราฆ่าอย่างเดียวแล้วเราไม่คุมเนี่ย มันก็จะเกิดใหม่อยู่ดีนะครับ ก็เลยฆ่าด้วยคุมด้วย แต่ด้วยว่าปีนี้หนอนมันเยอะนะครับ ผมก็เลย เพิ่มอีมาไปอีกหนึ่งซองนะครับ อันนี้จะเป็น เปอร์เซ็นต์ อีมาเมกตินนะครับ ผมจะเพิ่มไปอีกหนึ่งซองนะครับ เพื่อให้มันหนอนมันตายดีขึ้นนะครับ หนอนมันดื้อยานะครับพูดง่ายๆ ก็อีมาเมกติน ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ คือหนึ่งซองเนี่ยจะมี อยู่แค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่เหลือจะเป็นแป้งเป็นอะไรของเขาสักอย่างหนึ่งนะครับ ที่เขาไว้จับสารเคมีนะครับ แล้วก็จะมีสารจับใบนะครับ อีกตัวหนึ่ง สารจับใบเราใช้ที่มันดีหน่อยครับ ใช้ถ้าใช้ดีหน่อยมันก็ใช้ได้น้อยหน่อย ใช้น้อยหน่อย ดีหน่อยมันก็ใส่น้อยหน่อย แต่ถ้าเราใช้ของไม่ดีเนี่ยใส่เยอะ มันก็ไม่เหมือนเท่าที่เราใช้แบบที่ของมันดีๆไปเลย เนี่ยนี่เก้าสิบวันแล้วครับข้าวโพด ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ อันนี้ผมกะว่าผมจะเกี่ยวอยู่ประมาณสักร้อยสิบวันนะครับ เก้าสิบวันผมนะ ก็ประมาณเท่านี้นะครับ วันนี้ก็คลิปก็มีแต่เพียงเท่านี้แหละครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ฝากติดตามให้ผมหน่อยนะครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับผม แล้วก็ขอบคุณทุกชั่วโมงการดูด้วยนะครับ ผมถ่ายคลิปผมไม่ตัดต่อไม่เป็นนะครับ ถ่ายแบบบ้านๆนะครับผม กับโทรศัพท์เก่าๆเครื่องหนึ่งนะครับ ถ้าไม่ชัดยังไงหรือเบลอยังไงก็ขอโทษทุกคนด้วยนะครับ สวัสดีลุงป้าน้าอาทุกคนด้วยนะครับ สวัสดีครับ